ทักทายกับทุกคน ครูยาวาพาเที่ยวมั่งนะคะ ตอนนี้ครูยาก็อยู่ที่หาดเจ้าอูฐค่ะทุกคน หาดเจ้าอูฐช่วงน้ำกำลังลงนะคะ วันนี้ซ้ำคำอ่าที่ทุกคนเห็นนะคะที่ป่าสนตรงนั้นก็คือปากคลองค่ะ ปากคลองนะคะส่วนบริเวณอ่าวเปลว ตรงนั้นนะคะที่เขาจะไปหาเนี่ยค่ะส่วนบริเวณนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้แหละคือที่เขาไปหาห้อยวิง หรือว่าห้อยดีดกัน แต่วันนี้เห็นคนไม่ใครมาค่ะ เดี๋ยวครูจะพาทุกคนมาแนะนำเกาะนะคะ วันนี้เกาะที่เราเห็น จากหาดเจ้าอูฐนะคะ ฝาค่อนข้างเปิดค่ะทุกคน ซ่องปุ่มเล็กๆด้านซ้าย เดี๋ยวห้านิ้วก่อน นี่ซ่องปุ่มเล็กๆด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เนี่ยนั่นคือเกาะสองค่ะ และถึงกานี่คือพีพีเลนะคะ ถัดจากพีพีเลตรงนี้จะเป็นพีพีโดน อ่า นี่คือพีพีโดนนะคะ พีพีโดน แล้วก็จะเห็นชัดๆอยู่หน่วยที่เห็นชัดๆนั่นคือเล่าละค่ะทุกคน เล่าละถัดจากเล่าละก็จะเป็นเกาะจำนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็คือเกาะจำ เกาะจำนะคะ นี่ที่เห็นยาวๆนี่คือเกาะจำ แล้วก็จะถัดหลังจากเกาะจำตรงนี้ก็จะเป็นเกาะปูค่ะ อ่า เกาะจำกับเกาะปูนะคะ ถึงกา นี่ก็จะเป็นบริเวณหาดเจ้าอูฐค่ะทุกคน หาดเจ้าอูฐนะคะ อืม หาดยาวประมาณสักห้าหกร้อยเมตรได้ค่ะทุกคน ช่วงน้ำลงตอนนี้สวยมากนะคะวิว โอ้